แลนมาวันนี้แล้วก็กระโดด
<laughs> เป็นสะพานแห่งแรกนะครับ
มาเปิดสะพานจุดๆนี้เลย
นี่ คันนี้เป็นรถเล่าฮะ รถเล่ากันแล่นเข้าไปในไทยได้คือกันนะครับบริคำใส่บึงกาฬ หล่อมากเลยหล่อไหม หล่อเนาะ ปะ อ๋อสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของเขยลาวนะครับกับเส้นทางการเดินทางของเรานะฮะมื้อนี้กะเมื่อวานเราก็เดินทางไปนะครับรอบหนึ่งแล้วอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับปรากฏว่า เขาเปิดแล้วล่ะแต่ว่าเต็นท์ยังเก็บไม่หมดนะฮะเพราะว่าเป็นพิธีเปิดอันนี้เขยลาวนะฮะเดี๋ยวเขาจะไปมาอีกเทื่อหนึ่ง
วันนี้ได้ข้ามแน่นอน มื่อนี้ได้ข้ามแน่นอน
ถ้าบ่ได้ข้ามเดี๋ยว <laughs>
ไม่ได้ข้ามเขาข้ามบัก
เออแต่แต่ไหนเขาเขาเปิดอยู่แล้วเนาะ
ข้ามแน่นอนครับเพราะว่าชัวร์ผมเช็คแล้ว
ราชกิจจานุเบกษา
ชัวร์ครับชัวร์ชัวร์ชัวร์
เนอะชัวร์แล้ว
เพราะว่าอยู่ในข่าวประชาสัมพันธ์เขาก็บอกอยู่
อืม
ว่าเปิดยี่สิบเจ็ดครับแต่เราดันแต่เราเราดันดันทะลึ่งไปยี่สิบหกครับ
ยี่สิบเจ็ดเนาะ โอ้
ยี่สิบเจ็ดครับเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มครับ
<laughs> เออ
หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
โอเคเลย อืม
เป็นต้นไปครับหกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มสะพานเปิดใช้งานแล้ว
อืม อืม โอเคได้ข้ามแน่นอนนะฮะวันนี้
นั่นแหละบออ่านข่าวสารบ้านเมือง
นั่นแหละโอ้ย
ทะเลอทะล่าไป
เอาโอเคเดี๋ยวเข้าไปกันครับผม เอาสวัสดีครับผมผู้ไท臀ดำนะครับมื้อนี้การเดินทางของผมก็เริ่มขึ้นที่เอ่อขัวมิตรภาพ แห่งที่ห้านะครับก็จะเป็นครั้งแรกของพวกเฮานะครับที่จะได้ขึ้นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าจังหวัดบึงกาฬนะครับข้ามไปก็เป็นบริคำไส้มีเมืองปากซันนะครับและก็สะพานอันนี้ถือได้ว่าเป็นสะพานแขวนนะครับสะพานที่มีสลิงนะนะเป็นสะพานแขวนนั่นแหละเป็นสะพานที่มี สลิงแห่งแรกนะครับแห่งแห่งแรกของขัวมิตรภาพนะครับเอาเดี๋ยวยังใดนะครับไปเบิ่งกันดีกว่านะครับเมื่อวานเราก็ไปไลฟ์สดเล่นๆกันซื้อๆนะครับกับบริคามมือนี้ได้คามแน่นอนเลยนะฮะ ไปเดี๋ยวออกเดินทางกลับเคยเล่านะครับมือนี้ข้ามไปที่ แขวงบุรีคำใสกันนะครับ ไปครับออกเดินทางนะครับถนนหมายเลขสองสองสองนะครับพังพุนเป็นภูเขาควายนะครับ งามมากเลยนะครับวิวบึงกาฬนะครับวิวบึงกาฬมองข้ามโขงไปนะครับเอาตอนนี้เฮามากับเคยลาวนะครับและก็ที่มีทีมงานเฮานะครับซึ่งตอนนี้ก็ไปทาอยู่พุ่นแล้วยากข้ามสะพานคือกันนี่เฮาฮอดแล้วนี่มองนี่ นี่ครับทางเข้าสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับอันนี้มาจากทางบ้านผมนะ จะต้องเลี้ยวซ้ายเป็นถนนสร้างใหม่ ถ้าตรงเข้าไปเป็นบึงกาฬเฮาจะเลี้ยวซ้ายมองนี้ด้านหน้านี่ครับ เดี๋ยวนี้แหละ มุ่งหน้าสู่อันนี้จะแล่นเข้าสะพานโดยตรงเลยครับ เข้าสะพานโดยตรงซึ่งจะเป็นถนนตัดออกไปประมาณ
ออกไปหนองคายก็ได้ครับลัดออกหนองคาย
จะ กิโลก็เลยประมาณ
สิบกว่าโลครับ
สิบโลเนาะประมาณสิบโลฮอดสะพานมิตรภาพ เอส
อันนี้ก็ไป
เอฟ ดี
ไปตัดถนนสองหนึ่งสองออกหนองคายหมดละ
อืมโอ้ มันเอาหนองคายได้ครับนี่ครับเข้าหนองคายนะครับแล้วก็ไป
เนี่ยปาก
ปากสั้นยี่สิบเจ็ดกิโลพี่น้องโอ้ย
ว่าสิบสองโล
ปากสั้นยี่สิบเจ็ดกิโลนะครับเราจะไปปากสั้นกันนะครับโดยข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวเรารอมาห้าปีนะครับห้าปีแล้วนะฮะซึ่ง
ครับ
เรามาจอบเบิ่งมาจอบแล้วก็มา มาจอบจอบแล้วจอบอีกจอบแล้วจอบอีกก็จะหมดแล้วครับปัจจุบันนะครับเสร็จแล้วครับนี่คือถนนนะฮะไปสองกับสองเจ้าเลยนะครับ
เออ
เอาละครับสวัสดีครับด่านพรมแดนบึงกาฬนะครับเอาละครับผมพาเพื่อนๆมาฮอดแล้วนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับเชื่อมโยงระหว่างจังหวัดบึงกาฬกับแขวงบุรีคำไส้ข้ามไปพุนเฮาจะไปอยู่เมือง ปากสั้นนะครับยามแรงค่ำหลงนำสันนะฮะใครอยากไปหากุหลาบปากสั้นช่วงนี้ง่ายแล้วนะครับด่านพรมแดนเปิดแล้วนะฮะงามมากเลยนะครับ ไปรถเคยลาวเข้าไปเลย นี่ฮะด้านหน้านี่เป็น จุดตรวจคนเข้าเมืองนะครับจุดตรวจคนเข้าเมืองเปิดแน่นอนมือนี้ เปิดแน่นอนเลยนะฮะแล้วก็รถก็เข้าไปต่อแถวกันเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะข้ามไปนะครับทางฝั่งสปป.ลาวนะครับเดี๋ยวยังใดเอ่อไปเบิ่งบรรยากาศด้านในกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับพิธีเปิดพึ่งจะแล้วไปวันที่ยี่สิบห้านะครับสมเด็จพระบาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับกับประธานประเทศนะครับทางสปป.ลาวมาเปิดสะพานกันนะครับมือมือนั้นนะครับเอสพีทีเปิดสะพานเล็ดเซ็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเบิ่งรถครับโอ้โห กว้างขวางมากเลยฮะ กว้างขวางมากเลยอ่ะเป็นพื้นที่ที่ถือได้ว่า ใหญ่มากเลยครับพื้นที่ตรงนี้ใหญ่มากเลยครับงบประมาณหลายพันล้านนะครับสร้างนะครับแล้วสองมองเลยประมาณสี่พันล้านหมดแล้วครับ คุณครับเราจะต้องเข้าไป เอ็ดเรื่องผ่านแดนทั้งพุ้นนะเอาละครับตอนนี้รถต่อแถวกันยาวเลยนะครับเพราะว่าเป็นการเปิดระบบใหม่นะครับก็ยังวุ่นวายกันอยู่ก็ยังเอ่อบกคองนะฮะก็ยังบกคองกันอยู่นะครับก็รถก็ได้มาออกกันเต็มทั้งรถไทยทั้งรถลาวนะครับเต็มอยู่นี่เลยนี่ฮะด้านหน้านี้นะครับ อันนี้เต็นท์อันนี้น่าจะเป็นเต็นท์กลางชั่วคราวนะครับในช่วงเปิดเปิดพิธีนะครับเปิดสะพานนะฮะให้เบิ่งบรรยากาศนี่ครับจุดตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ถ้ารถโดยสารมากอาจจะต้องเข้าม่องนี้นะครับมันจะมีรถบัสอยู่ครับรถบัสโดยสารเชื่อมระหว่างจังหวัดบึงกาฬกับเอ่อเมืองปากซันนะครับแขวงบริคำไซ จะเป็นอาคารโดมสีเหลืองๆสิแหละนะฮะ อ๋อรถจอดกันดับเครื่องเลยนะครับเพราะว่าอย่างเพราะว่าระบบนะครับเกี่ยวกับระบบ ระบบยังบ่ได้ลงตัวปานใดนะครับคนก็เลยมาออกันอยู่จังซี่นะฮะ ไปเดี๋ยวเรายางออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับยางมาเบิ่งก่อนฝั่งตรงนี้จะเป็นฝั่งที่คนลาวนะครับจะเข้ามาประเทศไทยแล้วก็จะมาเอ็ดเหลืองเขานะครับ เปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งนะครับรถโอ้มีรถบัสรถโดยสารนำตัวนี้ โอ้นี่ฮะถ้าคนลาวเข้ามานี้นะครับ ก็จะต้องมาออกกันอยู่นี้นะครับเป็นรถโดยสารระหว่างประเทศนะครับด้านหน้านะครับเดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งกันนะครับอีกฝั่งนี้ก็คือเอ็ดเหลืองข้ามมาได้แล้วนะครับ เอ็ดเหลืองข้ามมาได้แล้วเสร็จแล้วก็จะปูนเลยครับ ข้ามสะพานนะฮะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะครับ ถ้าคนลาวนะครับเดินทางเข้ามาในไทยก็ต้องมาลงจุดนี้ รถโดยสารคันนี้นะครับก็จะแล่น ไปอยู่ที่ขนส่ง จังหวัดบึงกาฬนะฮะโอ้คันนี้เลยเนาะ บึงกาฬ นี่ฮะรถโดยสารระหว่างประเทศไทยลาวบริคำไซนะฮะ โอ้ วันแรกครับวันแรกอู้เต็มเลยคนเต็มเลย ของเต็มคนเต็มนะฮะ รถโดยสารนะครับนี่ฮะคันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับที่ทำการปฏิบัติหน้าที่ ก็เป็นรถโดยสารเอามารีโนเวทใหม่นะครับ โอ้เป็นของลาวครับรถลาวคันนี้เป็นรถลาวฮะ รถลาวกันแล่นเข้าไปในไทยได้ที่กันนะครับบริคำใส่บึงกาฬ งามบอ เอาละครับวันนี้ก็จะเฮ้าก็จะเห็นรถจังสีแล่นไปแล่นมาแล่นไปแล่นมานะครับกับแป้งหูแป้งตาในช่วงแรกนะครับเพราะมันบ่เคยมีนะครับ หลังจากที่มีสะพานมิตรภาพไทยลาวแล้วนะครับบริคำไส้บึงกาฬก็ มีรถโดยสารแล่นผ่านแล้วนะฮะนี่รถโดยสารบริคำไส้บึงกาฬนะครับแล่นไปทางปากสั้นบุ่นละนะฮะ หากุหลาบปากสั้นบุ่นละ ผู้แซ่ผู้สาวเต็มอยู่ <laughs> นี่สาวปากสั้นข้ามไปแล้ว อันนี้เป็นรถเล่าอันนี้ <laughs> เนี่ยเอา เปิดบริการแล้วเด้อ รถโดยสารระหว่างประเทศ อันนี้ฝั่งไทยครับไปะ เดี๋ยวไปเอ็ดเลื้องกันนะครับ ฝั่งไทยนะครับอันนี้คือเอ็ดเลื้องแล้วแล้วนะฮะ เตรียมที่ไปปากสั้นนะครับ ไปปากสั้นไปเชียงขวางบัตรที่นี้สบายเลยนะฮะ ปากสั้นเชียงขวางสบายเลย ปะยัง ชุลฮุกอยู่ครับยังชุลฮุกอยู่การเอ็ดเรื่อง ที่จะออกนอกประเทศก็ยังวุ่นวายกันอยู่นะครับเพราะว่าระบบกันยัง เพิ่งจะเริ่มวันแรกนะครับเพิ่งจะเริ่มวันแรกนะฮะก็จะเป็นตู้เป็นตู้เป็นตู้อย่างสีนะฮะ โอ้ผู้เดียวว่ะเอาเรียบร้อยแล้วเนาะเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะจัดสถานที่กันแป๊บนึงนะ
เซ็ตเซ็ตระบบเรียบร้อยแล้วอ้าวนี่ผู้โดยสารเราครับสวัสดีครับผู้โดยสารเราครับ สวัสดีครับน้องๆจากกรุงเทพนะครับ วันนี้จะพาไปหากุหลาบปากซันนะน้องนะ กุหลาบปากซันน่ะเออ
โอเคครับกุหลาบปากตัน
เคยได้ยินเดี๋ยวผลงานเพลงอืมฮะ เออแม่นบ่เอาเอาเอาพนักงานหลายอันนี้ต่อครับอันนี้ศุลกากรนะครับเสร็จแล้วก็ขึ้นขัวเลยฮะ โอ้ยมีแต่คนตัวน้อยๆหนังน้ำกันนะสุเนาะเอาเดี๋ยวจะปิดปากกระป๋องก็ได้ไป <laughs> เอาแปะนางนาไหมเออแปะนางนาเออแปะนางนาตัว
แค่ที่นางใส่
เออกระบะ <laughs> ไปไปโอ้บีบรถคันน้อยครับความจริงเอารถมาสองคันอยู่
ใช่
เอารถเลื่อนแล้วรถเลื่อนแล้ว
มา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  คนนี้ต้องนั่งคนเดียวทางนี้
เอาละครับบัดนี้เฮาก็จะทำการข้ามสะพานแล้วนะครับเอกสารเรานะครับยืนเอ่อ ศุลกากรนะครับตรวจเอ่อภาษีรถนะครับเสร็จแล้วก็ไปจ่ายค้าขึ้นสะพานนะครับจ่ายเงินเสร็จเฮาก็ขึ้นสะพานไปเลยนะครับไปเบิ่งบรรยากาศกันนะครับว่าเป็นจังใดนะครับเฮาจะได้ขึ้นสะพานเป็นเทื่อแรกเลยนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับเอาข้ามได้แล้วครับแต่ก็ยังยังวุ่นวายอยู่นะครับพนักงานยังยังบ่ลงตัวกันนะนะฮะเดี๋ยวลงตัวกันจังน้อยเนาะขี่รถไกลแป๊บเดียวเท่านั้นแหละนะครับ ออกเดินทางครับนี่แหละครับ จุดตรวจคนเข้าเมืองนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับเปิดให้เป็นทางการแล้วเฮาเอสเอกสารเป็นที่เรียบร้อยสองชั่วโมงกว่าๆนิดๆนี่แหละนะฮะยังใหม่อยู่ครับระบบยังใหม่อยู่นะครับ เสร็จแล้วก็เฮาก็จะไปข้ามสะพานแล้วก็จะไปเข้าระบบของทางสปปลาวอีกจะจักชั่วโมงกระทาติดตามเบิ้งนะครับเพราะยังใหม่อยู่นะครับนี่เฮากำลังจะข้ามแล้วนะฮะ เออสำนักงานนี่ครับเสร็จแล้วก็ผ่านจุดเก็บเงินนะครับจุดเก็บเงิน จุดนี้ก็ยังใหม่ๆอยู่เลย นะยังใหม่ๆอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้นี่เป็นจุดสะพานนะครับจุดกรมทาง เอาทดสอบระบบมือนี้ นะฮะก็จะมีพนักงานนะครับคอยบริการตรงนี้จะเป็นจุดที่จะขึ้นสะพานนะครับ จ่ายเงิน
ครับผม
อ๋อฟรีเหรอครับโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ฟรีสิ้นถึงสิ้นปีครับผม
ฟรีถึงสิ้นปีโอเคเอาฟรีถึงสิ้นปีนะครับสวัสดีครับฟรีถึงสิ้นปีนะฮะ ปะนะฮะเอาออกจากจุดที่เขาเอ่อ นี่ครับเก็บ เก็บขาขึ้นสะพานว่าง่ายๆเลยนะครับจุดนี้ฟรีนะครับถึงสิ้นปีนะฮะเราออกจากบึงกาฬนะครับต่อไปนี้เฮาก็จะขึ้นขัวมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าจะมีการสลับเล่นนะครับ สลับมองไหนเนาะน่าจะไปสลับฝั่งพุ้นฮะ สลับเลนฝั่งนู้น เบิ้งเอารถครับ วงเวียนขนาดใหญ่นะครับ จุดตรงนี้เป็น มองปูต้นไม้เป็นวงเวียนก้อนขึ้นสะพานนะครับ ถ้ามาจากทางสปปลาวก็จะมาเปลี่ยนเล่นกันอยู่แถวๆนี้แหละ หรือว่าเปลี่ยนเล่นกันทั้งเทิงไปขึ้นสะพานมิตรภาพไทยลาวอู้งามมากเลยครับ โอ้สวยครับสวย โอ้โห สวยมากสวยมาก แต่มองนี้ปุต้นไม้อีหลายๆนะยังน้อยนะฮะยังใหม่อยู่ครับทำจีก็เป็นต้นไม้ฮะ เป็นต้นไม้อยู่ ยังน้อยอยู่ครับเอาละครับขึ้นแล้วครับปะนี้นี่แหละครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้า ทางพุ้นยังบ่ได้ติด มีแต่มีแต่ดวงไฟนะครับ เบิ่งแล้วน่าจะติดอย่างสักอย่างนี่แหละ ติดสติกเกอร์ติดโปสเตอร์ เข้าก็จะผ่านถนนสองสองหนึ่งนะครับ ทางพุ้นภูเขาควายครับอันนี้มุ่งหน้าไปหนองคายครับเส้นนี้ครับ เส้นไปหนองคายนะฮะ เอาจะเข้ากลางน้ำโขงแล้วนะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เฮาเอ่อได้ขึ้นมาสัมผัสกับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ จังหวัดบึงกาฬเชื่อมต่อครับแขวงบุรีคำไส้เมืองปากซันนะฮะ เอาจอดจอดเบิงจอดเบิงนี่แคนครับแคน เป็นสะพานแห่งแรกนะครับ ที่ข้ามแม่น้ำโขงแล้วไซสลิงนะครับ นี่อู้มาเบิงมาเบิงสูเธอแรกกันนี่นะเอาเอาทีมงานเฮาอู้แคนนั่นเนี่ยแคนนะฮะแคนครับโอ้สลิงอะ
เอาคู่อยู่ไหนลงครับแคนใหญ่
เป็นสลิงจับดีเลย เคยลาวอู้งามงามสุดยอด
แคนคูครับ สายสลิงก็เป็น
เบิ้งเอาโอ้โหน้ำโขงครับนี่
สายที่
โอ้
สายสัมพันธ์
มาจอบห้าปีฮะ สุดท้ายเฮาก็ได้ข้ามแล้วนะครับแล้วก็ทางพุ้นก็จะมี แคนอยู่ ประมาณเสาสี่ต้นนะครับเสาที่อยู่ในน้ำมีสี่ต้น
นี่เรามาแล้ว
นี่
แม่น้ำโขงแล้วครับ
น้ำโขงเนาะ เสาสี่ต้นเคยเล่าโอ
ว่าแคนคูเสาซีต้น
้ ยัง เอ้ย เข้าถนนเลยมีกล้องวงจรปิดให้
สะพานอยู่โน้นแบบห้าปีเข้าไปกันที่ไปง่ายว่าสะดวกนะครับสำหรับผม
ส่องเบิ้ง อู้อู้คักคักคัก เป็นสลิงฮะ
สะพานเชื่อมรักสะพานเชื่อมรักนะครับหนุ่มไทยสาวลาวนี่สะพานลำปิงกับอยู่แผงบริคำไส้นี่ครับ
<laughs> อ่ะโอเคฮะมาฮอดแล้วนะครับเฮาได้ขึ้นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าแล้วนะครับก็จะเป็นอย่างซี่แหละสลิงครับ เป็นสลิงครับผมเป็นสลิงดึงสลิงนะครับเส้นบากใหญ่หนึ่งนะฮะแล้วก็เป็น สะพานข้ามแม่น้ำโขงที่ ไซสลิงดึงแห่งแรกนะครับแห่งแรกเลยนะครับแห่งแรกเลยของของทั้งสองฝั่งนะครับระหว่างไทยกับลาวนะครับสะพานนี้เป็นสะพานที่ใหม่มากเลยนะครับเบิ้งเอารถครับ นะฮะเปิดทำการ เปิดทำการมื้อนี้เป็นมื้อแรกเลยนะครับแล้วก็เขามาจัดงานกันทั้งเทิงนี่แหละเป็นพิธีเปิดนะครับพิธีเปิดสะพานนะครับ เอานะฮะนี่แหละครับขึ้นมาแล้วนะครับเก็บภาพบรรยากาศนะครับเดี๋ยวเราจะ หอยยางไปเบิ่งกันได้ไหม ฮะ ยางขามก่อนขี่รถตามมา <laughs> ออกทางพีกับเป็นแม่น้ำโขงครับผมจะย้างข้ามแม่น้ำโขงครับ เพราะว่าเอ็ดเลือกเมื่อกี้นี้โอ้โดนเติบเลยนะครับจังไหนก็ได้ขึ้นมาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เบิ่งขัวมิตรภาพไทยลาวนะครับแห่งที่ห้าจังหวัดบึงกาฬกับบริคำไส้นะฮะ น้ำโขงทางพุ้นเป็นภูเขาควายนะครับภูเขาควาย เดี๋ยวเราจะย้างไปฮอดอีกอีกแค่ลำหนึ่งนะครับ กะบ่ไกลครับประมาณสักกิโลหนึ่งประมาณเจ็ดร้อยเมตรครับประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมตรนี่แหละสะสะพานนะฮะข้ามน้ำโขง น้ำของที่นี่ก็ประมาณ ประมาณเจ็ดร้อยเมตรประมาณนี้นะฮะ ลวดสลิงนะครับมีเส้นเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเส้น ดึงหกเส้นนะฮะ ต่อหนึ่งเสา เอ้ยต่อหนึ่งข้างดิสิบสองเส้นต่อหนึ่งเสานะฮะ เอสเป็นรูปแค้นนะครับ เอสเป็นรูปแค้น เอสเป็นรูปแค้นนะครับสองอันประกบกัน แล้วก็ นี่ฮะแล้วก็ดึง ดึงสลิงข้างละหกนะฮะ สะพานมิตรภาพไทยลาวอ้าวโอเค จุดตรงนี้น่าจะเป็นจุดจัดจัดงานนะฮะ ได้ข้ามสักที <laughs> ได้ข้ามสักทีโอ้ยรถมาหับเราละ ไป ไปตั้ง ทางลาวนี่จะ เอเอกสารอีก สำใดนะฮะกระทาติดตามเบิ้งนะครับไป
เฮ็ดอะไร
ฮะ
เฮ็ดอะไรสิโดดสะพานมึงเฮ็ดอะไร
ที่ที่โดดสะพานเนี่ยเด้มันมีป้ายบางนั่นอยู่นะโอ้แต่ว่า ไหม้มากอ่ะ <laughs> ยังไม่ไหม้เลยอ่ะ นี่นี่กลิ่นสี ไอสีกลิ่นสีอยู่นะครับ รถสิบล้อก็ข้ามไปข้ามมานะฮะสิบล้อข้ามแล้วนะครับ แต่เขาเบิ่งแล้วมองนี้มันจะ มันก็แคบอยู่เนาะ แคบบ่ล่ะกับพอดีเล่นหนึ่งเขาดีเล่นหนึ่งกับไหลทาง อืมก็ธรรมดาครับสะพานครับสะพาน เทิงสะพานนี้มันก็อยู่ประมาณนี้ถ้าจะให้กว้างกว่านี้ก็ต้องใช้งบอีกเยอะเลยนะครับ ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ข้ามน้ำโขงเขาอยู่ประมาณกลางน้ำโขงครับตอนนี้ กลางน้ำโขง มี สัญลักษณ์เอาจอดเบิ้งอีก เขาอ่านมาจังไหนบอกไปเบิ้ง อุ้ยมาถ่ายแม่สูถ่ายรูปแม่ มาแม่มาแม่ อู้คักแท้คักแท้ <laughs> นี่
แขกไทยเลย
มิตรภาพไทยลาวมา มีรถมาบ่บ่มีเฮ้ยสะพานนี้เป็นของเรา <laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับกองกันเอาหนึ่งสองแชะแชะโอเค เอา
แขกผมด้วย
มามามา เข้าไปเข้าไป หนึ่งสองเอ็ดล่อๆที่ล่ะแชะ แชะโอเค
นี่แหละครับ ป้ายสะพานมิตรภาพไทยลาว
ถือให้อายนะ ถือ
มองที่
ไปครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีนะครับ แล้วก็ ประธานประเทศท่านทองลุนนะครับ มาเปิดสะพานจุดๆนี้เลย